กินแค่นี้ก็นี่ถ่ายรูปอะไรเป็นอะไรไม่รู้ไม่กิน
เอา
เป็นดารา
มาดิ
อะไร
จะกินไหมเนี่ย
กินแล้วทำไมถ่ายรูปอ่ะ
เลิกถ่ายก็ได้มา
อะไรอ่ะส้มตำลงเหรอเอาไป
เนี่ย เอานิดเดียวใช่ไหม
เออนิดเดียว
เอานิดเดียวเดี๋ยว อ่ะนิดเดียว
เออปวดหัว
เออ
ชิมแบบนี้เลยโอเคไหม
อันนี้มาขอเขากิน
โอเค
โอ้โห
ขอบคุณมาก
แหมมาขอเขากินนะครับเนี่ย มันยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องตามไป
ไปเลยมาหยิบเลย
ไหน ดู อร่อยไหม ไหนชิมกินให้ดูหน่อย
แบบเปรี้ยวมากเลยนะ
เปรี้ยวมาก อิ่ม เอาอีกไหม พอเป็นด้วยเหรอ
ว้า
เป็นอะไรอ่ะ
ตาสว่าง
ตาสว่าง แน่ตาสว่าง
พอแล้วกินก็ส่งชีถ่ายรูปตลอดเลยอะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาละกินตัวนี้ดีกว่า ส่งชี
กิน2 ชิ้นแต่ถ่ายคลิปนาน อ้าวกินคนเดียวเหรอไม่แบ่งเหรอ
กินเลย ไม่ขี้เหนียวกินเลย เดี๋ยวเตะเห็นไหมฟ้าไม่ดี
โอ้ฝาไม่ดี
เดี๋ยวตีตายเลยวะ
เอาแม่งหมดเลย
ตองรวยไม่มีตา
ไปกินที่รถเราเลยครับ เออ น้องลุง นี่ได้มาแล้ว เออ
เอาตามเข้ามาอีกนี่ตามเข้ามาอีก ไอ้น้ำแข็งไม่ให้นะ
กินให้สบายใจเลย
เฮ้ยเราทะเลาะกันอยู่นะ อะไรวะ เราทะเลาะกันอยู่นะ
อัลมอนด์ครับ โคตรอร่อยเลย
อยู่ในฟ้า
เอาไปทำไมยังไม่อิ่มเลย
บ้าเอ้ย ว่า